ชาวพุทธมีบุญนะชาวพุทธเป็นคนมีบุญ เรารู้ว่าอะไรเป็นสาระแก่นสารของชีวิต อะไรเป็นสาระอะไรไม่ใช่สาระอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์ อะไรอยู่ในลู่ในทางอะไรนอกลู่นอกทาง ชาวพุทธที่ดีจะรู้สิ่งเหล่านี้ งั้นเราจะไม่ได้มีชีวิตแบบ ตามยถากรรม คนซึ่งไม่มี หลัก ของทางจิตใจนะ เหมือนมีชีวิตตามยถากรรมอยู่ไปวันๆหนึ่ง เกิดมาก็โตไปกินข้าวแล้วก็โตไปตามยถากรรมนะเรียนหนังสือตามยถากรรม ออกมาทำงานมีครอบครัวมีลูกมีเมียนะ แย่งชิงกันไป แล้วก็แก่ไปตายไปตามยถากรรม ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรในชีวิตเลยไร้สาระ พวกเราได้ฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเรารู้ว่าอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารทุกคนเกิดมาเรามีเป้าหมายในชีวิต เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม เรารู้กระทั่งว่าทำไมถึงเกิดมานะรู้ลึกซึ้งนะ หลวงพ่อเคยคราวหนึ่ง ไปนั่งอยู่กับหลวงปู่เทศ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะสงสัยชีวิตจะมีความทุกข์มาก ร้องไห้นะร้องโฮโฮโฮมา มาหาหลวงปู่ หลวงปู่ ทำไมหนูต้องเกิดมา นะ เพราะไม่รู้เพราะไม่รู้ ทำไมหนูต้องเกิดมาเนี่ยซ้ำอีกหลวงปู่ก็บอกเพราะไม่รู้ หลวงปู่ไม่รู้แล้วใครจะรู้ ความจริงท่านตอบให้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะความไม่รู้ ถึงเกิดมานะเกิดอะไรเกิดทุกข์นั่นแหละจะเกิดอะไร คนไหนความจำดีๆนะ เกิดระลึกชาติได้บางคนระลึกชาติได้ความจำดีๆแล้วจะรู้สึกเลยว่าชาติไหนที่ไม่ได้เจอพระพุทธศาสนานะ ชีวิตมันวังเวง มันรู้สึกวังเวงนะมันไม่ได้ชั่วนะ จะชั่วจะดีมันก็แต่ละคนมันก็อบรมของตัวเองมากระทั่งคนดีๆนะนะ ชาติใดไม่ได้เจอพระพุทธศาสนานะมันรู้สึกวังเวงไม่รู้ว่าอยู่ไปทำอะไร ก็ทำคุณงามความดีไปนั่นแหละแต่ไม่รู้เป้าหมายของชีวิต พระพุทธเจ้ามาสอนเรานะให้เรารู้ว่าเป้าหมายของชีวิตเราเนี่ยคืออะไร บางคนก็ถามเกิดมาทำไมเกิดทำอะไรก็ช่างมันเถอะนะแต่ว่าจริงๆทุกคนมีเป้าหมายของชีวิตที่จะต้องพัฒนาจิตใจของตัวเองไปสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ ทำไมเราต้องมีชีวิตที่อมอยู่กับความทุกข์ เหมือนคนอมโรคเรื่องอะไรต้องทำอย่างนั้น เราสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ คนไหนได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะ จะได้รับประโยชน์ได้รับความสุข งั้นพระพุทธเจ้าเวลาท่านจะส่งพระสาวกไปประกาศพระศาสนานะท่านก็บอกพระสาวกมอบหมายหน้าที่ให้ บอกว่า ให้ไปประกาศธรรมะนะที่งามในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุดนะเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของมหาชนจำนวนมาก สิ่งที่จะได้จากการฟังธรรมนะคือประโยชน์ความสุขประโยชน์นะหมายถึงว่าอะไรหมายถึงต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ไม่ใช่มีชีวิตที่ดีขึ้นแบบ เป็นทุกข์ด้วยต้องมีความสุขด้วย บางคนเข้าใจผิด เห็นศาสนาพุทธสอนเรื่องความทุกข์เยอะก็เลยว่าศาสนาพุทธเนี่ยมองโลกแง่ร้าย ความจริงไม่ได้มองโลกแง่ร้าย ท่านให้เรียนรู้ปัญหา ชีวิตมันมีปัญหานะเรียนรู้ลงมาเรียนรู้ลงมา ชีวิตมีความทุกข์ก็เรียนรู้ลงมา ความทุกข์อยู่ในกายในใจรู้อยู่ที่กายที่ใจนี่ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ความทุกข์มันจะค่อยๆหายไป แต่เดิมหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะพูดแล้วก็ ต้องออมๆหน่อยพูดมากไม่ได้ ถึงวันนี้หลวงพ่อกล้าพูดเต็มปากเต็มคำเพราะหลวงพ่อมีพยานเยอะแยะเลย ว่าถ้าศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วจะมีความสุข มีความสุขมากที่สุดเลยนะ อย่างคนที่ได้ศึกษาได้ฟังธรรมกับหลวงพ่อนะสักพักเดียวไม่นานหรอกนะ บางคนฟังครั้งเดียวสองครั้งบางคนปฏิบัติตามดูจิตดูใจสักเดือนหนึ่ง บางคนแค่ฟังซีดีนะแล้วก็คอยสังเกตจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆเขามาบอกหลวงพ่อเรื่อยๆเลยว่าจิตใจของเขาเปลี่ยนไป เคยมีความทุกข์มากก็ทุกข์น้อยนะเคยทุกข์นานๆก็ทุกข์สั้นๆเนี่ยหลวงพ่อมีพยานเยอะนะว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันพ้นทุกข์จริงๆ ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาทำไปเถอะทุรนทุรายลำบากไปสารพัดนะแล้วหวังว่าชาติหน้ามันจะสบายกว่านี้ตายแล้วมันจะดีกว่านี้ ศาสนาพุทธไม่ได้อนาถาถึงขนาดที่ว่าต้องตายก่อนแล้วถึงจะดี เราสามารถดีได้ในปัจจุบันสามารถมีความสุขได้ในปัจจุบันนะ พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยเห็นไหม ถ้าหากบอกว่าเอาทำดีไปนะสร้างคุณงามความดีสารพัดไป เดี๋ยวชาติหน้าจะดี พิสูจน์ยากใช่ไหมพิสูจน์ยาก แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านะผู้ปฏิบัติสามารถเห็นได้ด้วยตัวเองในชีวิตนี้แหละเห็นในปัจจุบันนี้แหละ บางคนศึกษาธรรมะเพียงเดือนสองเดือนนะก็เปลี่ยน ตัวเองเปลี่ยนแปลง ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยมี มารายงานเยอะแยะเลย ชีวิตจิตใจนี้เปลี่ยน ตัวเองรู้สึกได้คนในบ้านรู้สึกได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะมาเรียนสองสามครั้งมั้งเสร็จแล้วก็ วันหนึ่งพาพี่สาวมาด้วย พี่สาวตามมา แล้วไปเล่าให้แม่ชีนุชฟัง พี่สาวก็บอกเลยเนี่ย คนเนี้ยเหรอเมื่อก่อนร้าย เห็นแก่ตัวไม่ดีอย่างง้นไม่ดีอย่างนี้นะหมายบรรยายต่อหน้าเลยนะไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ดีขึ้น ก็เลยต้องมาฟังธรรมบ้างนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนคนได้นะธรรมะของพระพุทธเจ้านะเปลี่ยนคนได้ แล้วคนที่จะเปลี่ยนได้คือคนซึ่งลงมือศึกษาปฏิบัตินี่แหละเปลี่ยนจริงๆพวกศาสนาอื่นนะสมัยพุทธกาลนะถึงก็เตือนกันบอกว่าอย่ามาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีมนต์เปลี่ยนใจ ถ้ามาพบพระพุทธเจ้าแล้วเปลี่ยนใจเลิกนับถือศาสนาเก่าๆนะ ทำไมล่ะเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยสมบูรณ์ด้วยเหตุด้วยผลพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเอง เส้นทางที่จะพิสูจน์ก็ไม่ได้ยากลำบากเกินไปแค่มีสติขึ้นมาแล้วรู้สึกกายรู้สึกใจไป กายเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นตามรู้ตามดูอย่างนี้เรื่อยๆนะรู้สึกตัวไปแล้วคอยรู้ไปเรื่อยๆชีวิตจิตใจจะเปลี่ยน